สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว RATTANAPORN คงยวง หรือครูจีน่า วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาวัดกงไกรลาศนะคะอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
วัดกงไกรลาศ เป็นสถานที่ที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัย ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบ ตำบลกง อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย วัดกงไกรลาศแห่งนี้เป็นสถานที่น่าสนใจแห่งหนึ่ง ที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตวิหารลอย เป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ปางมารวิชัย สันนิษฐานว่าสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยา เพราะเดิมนั้นวัดกงไกรลาศเป็นวัดร้าง ต่อมามีการบูรณะองค์พระและวิหารใหม่
ตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่ที่หน้าวิหารหลวงพ่อโตนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระข้างในกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
วัดกงไกรลาศสร้างขึ้นประมาณปี พ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบสาม มีมุขปาฐะว่าในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เล่ากันว่าทหารพม่าที่ยกทัพมาตีเมืองพิษณุโลก ได้เดินทัพผ่านและพักแรมที่บ้านกงแห่งนี้ ด้วยความคึกคะนองและอยากลองดีของทหาร จึงยิงปืนใหญ่ถล่มวิหารหลวงพ่อจนพังเสียหาย แต่ไม่ได้โดนองค์พระ มีเพียงรอยกระสุนทะลุจีวรด้านซ้ายให้เห็นเท่านั้น เล่ากันต่อมาว่าความเสียหายของวิหารในครั้งนั้น ทำให้หลวงพ่อโตต้องตากแดดตากฝนอยู่นานหลายสิบพรรษา จนกระทั่งคืนหนึ่งของวันเพ็ญเดือนสาม ชาวบ้านที่อยู่ใกล้วัดนั้นได้ยินเสียงแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นมาจากทางวัด แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งรุ่งเช้าต่างพบว่าหลวงพ่อได้แสดงปาฏิหาริย์เคลื่อนองค์ท่านจากที่เดิมที่ประทับใต้ต้นคูน ซึ่งอยู่ห่างจากที่เดิมราวสามวา ภายหลังจึงมีการสร้างวิหารถวายเป็นพุทธบูชา ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เป็นปีน้ำแดง ประเทศไทยประสบอุทกภัยหนัก แม้กรุงเทพก็ยังไม่พ้น น้ำท่วมถนนราชดำเนิน อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย จนถึงลานพระบรมรูปทรงม้า จนต้องใช้เรือสัญจรเป็นต้น แม่น้ำยมก็เช่นกัน น้ำได้ไหลท่วมทั่วไปหมด ในวัดกงไกรลาศก็ถูกน้ำท่วม ศาสนสถาน โบสถ์ ศาลาการเปรียญ กุฏิ และพระเจดีย์ ทั้งหมดในบริเวณวัด ยกเว้นวิหารหลวงพ่อโตที่น้ำไม่ท่วม อย่างเสมือนวิหารลอยอยู่เป็นที่อัศจรรย์เป็นยิ่งนัก เป็นความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อโตที่แสดงความศักดิ์สิทธิ์ให้เห็นประจักษ์ จึงเป็นที่มาของตำนานหลวงพ่อโตวิหารลอยมาจนทุกวันนี้ หลวงพ่อโตเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านกง และบริเวณใกล้เคียงยิ่งนัก ดังปรากฏเห็นโอ่งน้ำมนต์ขนาดใหญ่ที่หน้าองค์หลวงพ่อโต มีชาวบ้านมาตักไปดื่มกิน หรือผสมทำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ และมีงานปิดทองสมโภชองค์หลวงพ่อโตวิหารลอย ในวันขึ้น สิบสอง ถึง สิบห้า ค่ำ เดือนสี่ เป็นประจำทุกปี บริเวณใกล้เคียงกับวิหารหลวงพ่อโตวิหารลอย จะมีวิหารหลวงพ่อย่น อดีตเจ้าอาวาสวัดกงไกรลาศ พระครูไกรราชสมานคุณ เป็นเจ้าอาวาสวัด และเป็นเจ้าคณะอำเภอกงไกรราช พระครูไกรราชสมานคุณ เป็นเกจิอาจารย์รูปสำคัญของอำเภอกงไกรราช มีคาถาอาคมศักดิ์สิทธิ์ และมีชื่อเสียงด้านการหุงน้ำมันสมุนไพร รักษาโรคต่างๆ ทำให้ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาท่านมาก และถือได้ว่าพระครูไกรราชสมานคุณ เป็นผู้นำทางวัฒนธรรมที่สำคัญเนื่องจากท่านเป็นผู้ริเริ่มนำพาชาวบ้านในเขตบ้านกง ทำพิธีทอดผ้าป่าทางเรือไปยังวัดต่างๆที่อยู่ริมแม่น้ำยม ทางตะวันออกและทางตะวันตกของบ้านกง ซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่ที่สุดในละแวกนี้ เมื่อราว สี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ท่านใดนะคะที่ผ่านมาที่อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยสามารถเข้ามาที่วัดกงไกรลาศเพื่อมากราบสักการะหลวงพ่อโตวิหารลอยได้นะคะ